ผู้ถือป้ายเด็กหญิงธัญชมนคำแพง ธงสีเด็กชายจุลศักดิ์คำสื่อ ขบวนพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายจิรายุสาลี เด็กหญิงปรัชญามีสามีกลาง เด็กชายเศรษฐวุฒิปิ่นใจ เด็กหญิงบุญญาภาสานาเรียง ถือพานพุ่มเงินพานพุ่มทอง เด็กชายสุวิสิทธิ์ตรงประสิทธิ์ เด็กหญิงชนลดา สมมีแสง
ต่อไปนะคะเป็นขบวนของคณะสีเขียวนะคะผู้ถือป้ายคณะสีนะคะเด็กหญิงกิ่งการเชื้อสิรินะคะคนที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กชายณัฐกรนะคะเด็กชายเจสันเด็กชายปรวัตรเด็กชายอัครพันธ์นะคะผู้ถือพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนะคะเด็กหญิงกัญญาพัฒน์และก็เด็กหญิงกัญญาพันธ์ยุทธยงค่ะ มาในรูปแบบ สวยงามมากๆเลยนะคะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ ยิ้มสวยๆด้วยนะคะ ต่อไปเป็นขบวนสุดท้ายนะคะ
ขบวนสีฟ้านะคะมาในทีม Blue Sky Kingdom ป้ายสี เด็กชายนนทกรงามกระโทกธงสี เด็กชายชยานนท์สายสุข ขบวนพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กหญิงสร้างสุขวิไล เด็กหญิงวนิดาชัยศรี ผานพุ่มเงินพานพุ่มทอง เด็กหญิงกรุณปียาแสงหง เด็กหญิงสุรีมาศวิชัยสอน
ขบวนสีฟ้าก็มาในรูปแบบท้องทะเลนะคะบนหัวนักเรียนทุกคนจะมีสัตว์ต่างๆนะคะมีปลา มีปลาหมึกมีกุ้ง มีหอย มีปู มีปลานะคะเยอะแยะมากเลยนะคะน่ารัก อ๋อมีเต่าด้วยใช่ไหมคะ น่ารักมากๆเลยและปิดท้ายด้วยขบวนพาเหรดของเรานะคะ หล่อๆเลยนะคะ การเดินขบวนสวนสนามของเราก็ เสร็จแล้วเนาะคุณครูนะคะขอให้นักกีฬาแต่ละคณะสีนะคะขึ้นสแตนของตัวเองนะคะ ดึงนางป้ายของเราสวยมากเลยนะคะยิ้มหวานๆด้วยนะคะสวยมากๆเลย งดงามมากๆเลยค่ะ โอ้ดรัมเมเยอร์นะคะ สวยมากเลยมาในชุดสีเขียวค่ะคุณครูบีม
สวยงามมากค่ะ
น่ารักมากนะคะยิ้มหวานด้วยค่ะ สวยมากเลยนะคะ
พร้อมเพรียงมากเลยนะคะสมกับที่มาในธีม Green Fairy Tale
ใช่ค่ะ นักเรียนทุกคนไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ถือว่าเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะ
ค่ะ ขบวนสุดท้ายค่ะคุณครูบีม
ขบวนที่สี่นะคะที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะ เป็นขบวนของสีฟ้า
ชุดเชียร์ลีดเดอร์มาในชุดสีฟ้านะคะน่ารักยิ้มหวานๆค่ะโลกยิ้มหวานๆนะคะ สุดยอดมากนะคะ
สวยงามมากค่ะ มาอย่างพร้อมเพรียงเลยนะคะ
อ๋อนักกีฬามีหมวกทุกคนเลยค่ะ มีมีสัตว์ทะเลเต็มหัวเลยค่ะคุณ
Kingdom
สุดยอดมากๆเลยนะคะ แต่ละคณะสีสุดยอดเลยค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ
กองทัพนักกีฬานะคะ มีจำนวนเยอะมากเลยนะคะ
วันนี้โรงเรียนของเรานะคะ นักเรียนของเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ นักเรียนเยอะมากนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกคนด้วยนะคะ